การลักขโมย ผิดศีลข้อที่สอง สภาพสังคมที่วุ่นวายในปัจจุบัน ทุกชีวิตแทบจะมีลมหายใจอยู่บนเส้นทางแห่งการแข่งแย่งแข่งขัน ช่วงชิง ควักไขว่เสาะแสวงหาสิ่งที่ตนปรารถนามาครอบครอง แต่ทว่าการได้สิ่งเหล่านั้นมาด้วยความโลภอยากได้มาเป็นของของตนโดยมิชอบธรรมแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลห้าข้อที่สอง คือมีเจตนาที่จะขโมยสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้มาเป็นของตนได้สำเร็จ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้นั้น มีอยู่หลายรูปแบบหรือหลายลักษณะคือ หนึ่ง ลักทรัพย์ คือการถือเอาทรัพย์เมื่อเจ้าของไม่รู้ไม่เห็น มีสามลักษณะได้แก่ เมื่อเจ้าของเขาเผลอก็หยิบเอาสิ่งของนั้นไป เรียกว่าขโมย ส่วนในเวลาสงัดได้แอบเข้าไปในเรือน แล้วหยิบเอาสิ่งของของเขา เรียกว่า ย่องเบา และเมื่องัดหรือเจาะประตูหน้าต่างที่ปิดอยู่ แล้วถือเอาสิ่งของของเขา เรียกว่า ตัดช่อง สอง ฉก คือการชิงเอาทรัพย์ต่อหน้าเจ้าของในขณะที่กำลังเผลอ ที่เรียกว่า ตีชิงวิ่งราว สาม กรรโชก คือการขู่โดยใช้อำนาจให้เจ้าของทรัพย์ตกใจกลัว แล้วยอมให้ทรัพย์ที่เรียกว่าจี้ในปัจจุบันนี้ สี่ ปล้น คือการยกพวกตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใช้อาวุธเข้าข่มขู่เจ้าของทรัพย์ แล้วแย่งชิงทรัพย์ไป ห้า ตู คือการอ้างหลักฐานพยานเท็จ เพื่อหักล้างกรรมสิทธิ์ของผู้อื่น เช่น ที่ดินเป็นต้น ซึ่งตนไม่ได้เป็นเจ้าของ หก ฉ้อหรือโกง คือการโกงเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปซึ่งซึ่งหน้า โดยส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินที่เจ้าของฝากให้ช่วยดูแล เช่น โกงของฝาก โกงที่ดินเป็นต้น เจ็ด หลอก คือการพูดจาปั้นเรื่องหลอกลวงให้เจ้าของทรัพย์หลงเชื่อ แล้วจึงถือเอาทรัพย์ของเขาไป แปด ลวง คือการใช้เล่ห์แสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เจ้าของทรัพย์หลงเชื่อ แล้วเอาทรัพย์ไป เช่น โกงตาชั่งเป็นต้น เก้า ปลอม คือการทำหรือใช้ของปลอมให้เห็นว่าเป็นของแท้ เช่น ธนบัตรปลอมเป็นต้น สิบ ตระบัด คือการยืมของคนอื่นมาใช้แล้วไม่ยอมส่งคืน ยึดเอาเสียดื้อๆ เช่น กู้หนี้แล้วไม่ใช้คืนเป็นต้น สิบเอ็ด เบียดบัง คือการงุบงิบเก็บทรัพย์เกินความเป็นจริง กินเศษกินเลย เช่น เก็บเงินค่าเช่าได้มาก แต่ให้เจ้าของเพียงแต่น้อยๆ สิบสอง สับเปลี่ยน คือการแอบสลับเอาของที่ไม่ดีของตน ไปเปลี่ยนเอาของที่ดีของผู้อื่นมา ซึ่งมีค่าสูงกว่า สิบสาม ลักลอบ คือการหลบหนีภาษีของหลวง หรือลอบนำสิ่งที่ต้องห้าม เช่น เหล้าเถื่อน ค้าของหนีภาษีเป็นต้น สิบสี่ ยักยอก คือการยักเอาทรัพย์ของคนที่ถูกริบไว้ ยักยอกภาษี ยักยอกทรัพย์ที่ถูกฟ้องล้มละลายไว้ โดยการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตมาเป็นของตน และนอกจากพฤติกรรมข้างต้นดังกล่าวแล้วยังมีกรณีที่บุคคลแม้ไม่ได้เข้าไปยึดทรัพย์ของผู้อื่นโดยตรง แต่ถ้ากระทำโดยมีส่วนร่วม ศีลข้อที่สองก็จะมัวหมองด่างพร้อยไปทันที นั่นคือให้การสนับสนุนพวกโจรให้ที่พักอาหารหรือรับซื้อของที่ได้มาโดยไม่สุจริตทั้งที่รู้อยู่เต็มอก ปอกลอก คือการคบคนด้วยอาการไม่ซื่อสัตย์มุ่งหมายจะเอาทรัพย์สมบัติของเขาฝ่ายเดียว เมื่อเขาสิ้นตัวแล้วทิ้งเขาเสีย รับสินบน คือการถือเอาทรัพย์ที่เขาให้เพื่อช่วยทำธุระให้แก่เขาในทางที่ผิด ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผลาญ คือการทำลายทรัพย์ของผู้อื่นให้เสียหายโดยไม่เอามาเป็นของตนเช่น ทำลายข้าวของคนอื่นเผาบ้านคนอื่นให้เสียหายเป็นต้น หยิบฉวย คือการถือวิสาสะเกินขอบเขตเช่นลูกหลานเอาของพ่อแม่ปู่ย่าตายายโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือถือเอาของญาติมิตรมากกว่าที่เขาอนุญาต องค์ประกอบของการทำผิดศีลข้อสอง ต้องประกอบด้วยองค์ห้าประการคือ หนึ่ง ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน สอง รู้ว่าทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน สาม มีเจตนาคิดที่จะลักทรัพย์หรือสิ่งของนั้น สี่ พยายามลักทรัพย์นั้น ห้า ได้ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมาด้วยความพยายาม โดยสรุปของการทำผิดศีลข้อสองนี้อยู่ที่เจตนาจะลักของผู้อื่นในทางทุจริตโดยมีความตั้งใจจะยึดเอามาเป็นของตนให้ได้ ถ้าทำครบองค์ห้าประการที่กล่าวมาก็ถือว่าผิดศีลทันที ส่วนเกณฑ์ในการส่งผลวิบากกรรมหนักหรือเบาขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ทรัพย์สินหรือสิ่งของนั้นมีค่ามากมีโทษมากมีค่าน้อยมีโทษลดลงตามลำดับ สอง ขึ้นอยู่กับคุณความดีของผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นั้นถ้ามีมากโทษก็มาก และ สาม ขึ้นอยู่กับความพยายามถ้ามีความพยายามที่จะได้สิ่งของนั้นมากก็จะมีโทษมากถ้ามีความพยายามน้อยมีโทษลดลงตามลำดับ ผู้ละเมิดศีลข้อที่สองก่อนที่จะละจากโลกนี้ไปนั้นได้มีภาพกรรมนิมิตที่ตนเคยทำมานั้นมาฉายปรากฏให้เห็น จิตจะเศร้าหมองไม่ผ่องใสย่อมไปบังเกิดในนรกทันที ตัวอย่างเช่นพวกที่เคยโกงเงินหลวงก็จะถูกนายนิรยาบาลจับใส่ถุงเงินขนาดใหญ่ แล้วนายนิรยาบาลก็ปิดปากถุงไว้แน่นหนามิให้สัตว์นรกหนีออกมาได้ จากนั้นก็เหวี่ยงถุงเงินทุ่มลงกับพื้นอย่างเต็มแรง เหวี่ยงไปมาหลายรอบ จนกระทั่งสัตว์นรกที่อยู่ในถุงเงินนั้นแหลกเละ ร่างกายละลายไปกับเงินในถุงตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนพวกที่เคยโกงที่ดินของคนอื่นมาเป็นเจ้าของนั้น สัตว์นรกจะถูกแผ่นดินขนาดใหญ่ที่ร้อนระอุตกทับใส่ร่างจนร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนับครั้งไม่ถ้วน บางพวกที่ชอบรับสินบน ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้มีดอันคมกริบกรีดท้องจนเห็นกระดูกสันหลัง จากนั้นนายนิรยาบาลก็จะตักเหล็กร้อนๆที่มีลักษณะกลมแบนคล้ายๆเงินเหรียญมายัดใส่ท้องจนเต็ม เหล็กร้อนในท้องนั้นก็จะเผาไหม้ละลายร่างของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และแหลกเละไปในที่สุด เมื่อผลกรรมจากสัตว์นรกย่อมเกิดเป็นเปรต มีลักษณะลำตัวเป็นเหมือนแผ่นหินที่มีความร้อน มีขาสองขายืนรองรับแผ่นหินนั้นไว้ เพราะเศษกรรมที่ชอบไปขโมยของสงฆ์ เปรตบางพวกเคยมีวิบากกรรมไปขโมยของกินที่เขาจะนำมาถวายพระ เมื่อเศษกรรมเบาบางก็จะเกิดมาเป็นเปรตกินขี้ เมื่อผลกรรมจากเปรตก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นหนอนชอบชอนชัยน้ำเลือดน้ำหนองเป็นเวลายาวนาน และโทษเบาที่สุดเมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นคนยากจน เป็นคนอดอยาก ไม่ได้สมบัติตามที่ตนต้องการ ทำธุรกิจการงานใดก็จะถูกโกงได้ง่าย ทรัพย์สินย่อมพินาศไปเพราะภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ราชภัย โจรภัย เป็นต้น แถมยังเป็นโรคจิตทางประสาท เช่น โรคหวาดผวา เพราะวิบากกรรมที่ชอบไปข่มขู่เจ้าของทรัพย์ให้ตกใจกลัว เป็นต้น ดังนั้น เมื่อเราทราบถึงวิบากกรรมของการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลข้อที่สองแล้วนั้น ก็ควรหักดิบเลิกพฤติกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นให้หมด แล้วหันมาประกอบสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพในทางสุจริต โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน และเพื่อให้ปลอดภัยในทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น ซึ่งจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขตลอดไป ทั้งในภพชาตินี้และในภพชาติหน้า ตราบกระทั่งเข้าสู่นิพพาน